วันนี้ผมจะมาเก็บกล่องของขวัญนะครับแล้วก็จะเอาผลที่ได้จากกล่องของขวัญเนี่ยไปฟาร์มตั้งแต่เลเวล1เลยนะครับมาดูกันว่าจะได้ผลดีหรือเปล่านะฮะโอเคถ้าพร้อมกันแล้วนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ผมสักคนละทีนะครับไปดูกันเลยครับผม Crystal Shop เว็บเติม Robux ราคาสุดคุ้มแถมมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกด้วยไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Anime Adventure Baseball Toilet Tower Defense และยังมีบริการหาของในเกมอีกด้วยนะครับหรือถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากมี ID เล่นแต่ไม่อยากฟาร์มเองทางร้านก็จะมีไก่ตันมาเสิร์ฟถึงที่ครบขนาดนี้ต้องที่นี่เลย Crystal Shop เอาละครับในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันใน Blox Fruits อีกแล้วนะฮะแล้วเสียงผมเนี่ยก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกอาจารย์สังเกตนะครับว่าไอ้พวกนี้คือตัวอะไรก็คือตัวที่ผมเนี่ยได้ทำการสมัครมานะครับเพราะว่าจะเก็บกล่องแล้วก็มาฟาร์มในวันนี้นะซึ่งผมไม่อยากเก็บแค่กล่องเดียวเอาเก็บไม่ทันเดี๋ยวอยู่ดีมันได้ผลแสงกับพระคุมเฉยเลยในพวกนี้คือมาฟรีเลยผมอุตส่าห์สมัครมาหลาย ID ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยก็ได้ผลแสงมาในวันนี้นะกินเลยแล้วกันนะครับจะต้องรออีก1ชั่วโมงไม่เป็นไรครับผลแสงฟาร์มได้อยู่ไหนขอดูหน่อยดีว่าของระดับโอ้ยระดับ mythical เลยเหรอ ID หลักไม่มีนะเนี่ยมีทุกอย่างที่ ID หลักไม่มีจริงๆเลยโอเคครับมาเดี๋ยวเราเนี่ยมาเปิด Blox Fruit Dealer ดูนะครับว่าจะมีของอะไรขายหรือเปล่าในวันนี้นะฮะอุ้ยผลพาขาย1ชั่วโมงเอาละมาเดี๋ยวผมจะเริ่มฟาร์มเลยแล้วกันนะครับผมจะฟาร์มต่อไปอีก1ชั่วโมงนะครับหลังจากนี้ก็จะลองไปสุ่มอีกรอบนึงนะครับมาดูว่ารอบต่อไปเนี่ยเราจะได้อะไรเอาเป็นว่ามาเราใส่โค้ดคูณ2กันเลย อ้าว ทำไมใส่ไม่ได้อะโค้ดคูณ2ผมใส่โค้ดคูณ2ไม่ได้เอาละครับมาใส่โค้ดได้สักทีนะครับต้องนั่งพิมพ์เอาเนื่องจากว่าก๊อปปี้ไม่ได้นะฮะคอมกากไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับอยู่ดีคอมก็กากผลแสงนี่เป็นผลที่ฟาร์มดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนเลเวล1เนี่ยได้มานี่คือดีจัดเลยแต่วันนี้ผมแม่งดวงดีกว่าก็คือได้พระคุมมาด้วยนี่ดิผมไม่รู้ว่าพระคุมนี่บวกอะไรบ้างนะครับอาจจะบวกไม่บวกเลือดวะบวก damage เหรอ เดี๋ยวลองหมัดนี่ปกติหมัดเนี่ยถ้าไม่ได้อัพนะครับมันจะอยู่ที่9 damage นะ <laughs> บวกมา1 damage ก็ตึงเลยอะพระคุมระดับ mythical บวก1 damage นี่โอเคฮะมา วิธี candy มาด้วยแบบนี้ก็สุ่มของได้นะครับไม่ได้สุ่มดิเอาไปแลกของได้นะฟาร์มต่อครับผมเกาะนี้ต้องฟาร์มถึงเลเวล10นะครับรวมมอนให้ครบ5ตัว นี่แน่ โอเคเปลี่ยนเกาะได้ได้ candy มาทั้งหมด7อันแล้วนะครับ500อันเนี่ยถ้าจะไม่ผิดนะครับมันสามารถแลกเป็นในเรื่องของหมวกซานต้าได้นะก่อนอื่นเลยนะครับเปลี่ยนเกาะไปที่เกาะป่าขับเรือฟรีก่อนแล้วกันนะครับในตอนนี้เซิร์ฟหลักว่ะเราอยู่ในเซิร์ฟหลักนะครับในตอนนี้เมื่อกี้อยู่ในเซิร์ฟ V แต่เปลี่ยนมาในเซิร์ฟหลักละเนื่องจากว่าเซิร์ฟหลักนี่มันเร้าใจกว่านะครับเรือมันลีนว่าเหมือนจะมีพระคลุมเหมือนกันนะครับหรือเปล่าวะ ไม่ใช่นะมันพระคลุมโดฟามิงโก้ทีมเว้ยพระคลุมแดงมันมีพระคลุมแดงด้วยผมเวล10นะผมเวล10มันตีผมไม่ตายดูนะดูนะดูนะ ต่อให้ทั้งวันอ่ะ <laughs> เอากลับเลยอ่ะโอเคครับมาเรามาฟาร์มกันต่อนะครับผมตีลิงบ้างดิปกติไม่ค่อยได้ตีลิงเลยเฮ้ย ตีไม่ได้ตีไม่ได้เฮ้ยนายผลไฟโอผลทรายนะครับ เราขอฟาร์มแป๊บนึงนายอย่าพึ่ง3ตัว วิ drop ทีละ2 candy ได้มา9แล้วว่ะเอาไปทำอะไรได้วะเนี่ย9 candy โอเคบินได้แล้ว โอ้โหตัวที่5นี่แน่ แล้วก็ตัวที่6นะครับอยู่ไหนวะนี่อยู่นี่อยู่นี่ถ้าเกิดว่าตีแล้วแบบโดนเข้าพุ่มมันจะเห็นเราไหม เฮ้ยรู้ดีจังเลยวะ นี่แน่เรียบร้อย เป็นเกาะได้แล้วไม่รู้ต้อง1 ชั่วโมงนี่ผมต้องฟาร์มถึงเวลเท่าไหร่วะผมว่าผมได้หลายเวลแน่ๆเลยนะครับดูจากทรงละเพราะผมค่อนข้างที่จะเก่งเลยอ่ะเพราะงั้นนะครับ1 ชั่วโมงผมอาจจะถึงเวล700ได้เลยนะครับพูดไปงั้นแหละเดี๋ยวโดนท้าอีกไม่เอาอุ้ย drop 3อันเลยเหรอ candy นี่แน่ อุ้ยเวล20แล้วรับ quest Gorilla King ได้แล้วแต่ยังไม่รับเนื่องจากว่าเรายังไม่รับนั่นเองนะฮะ โอเคเรียบร้อยนี่แน่ damage โคตรแรงหมัดดิอุ้ยหมัด21เก่งเหรอเก่งเหรอเอาดิเอาดิ เอ้ยแกเคยโดนเตะด้วยความเร็วแสงไหมไม่เคยอะดีละ skill ลูกเตะไม่มีเอ้ยอุ้ยเกือบโดน นี่เล่นทีเผลอเล่นทีเผลอนี่แน่นี่แน่เรียบร้อยอุ้ยได้10เลยเหรออุ้ยตีบอสได้10เลยอ้าวการคำนวณแม่งผิดพลาดว่ะได้29เฉย อย่า นายเฮ้ยเขาจะผลแมกมามาให้เหรอ เฮ้ยใครผลแมกมาผมเฮ้ยแต่ว่าการที่เราตีบอสเนี่ยครับเราได้ครั้งละ10 candy เลยเว้ยถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากเลยผมคิดอะไรออกแล้วว่ะไปครับเราเปลี่ยนเกาะก่อนนะครับนี่เกาะอะไรอ่ะ ทำไมมันสูงๆแปลกๆอ้าว อ๋อผิดฝั่งผิดฝั่งโทษที <laughs> โทษทีพอดีพี่หลงทิศมีเข็มทิศก็ไม่ดูบุดด้าสต็อกใช่บุดด้าก็สต็อกครับพี่แต่ผมไม่มีตังค์ผมมี 6,000 บาทโอ้โหเขาค่าหัว21 ล้านเลย เอาไปแล้วเอา รับ quest ต่อนะครับโอ้ยจะหมดแล้ว20 นาทีไวจังวะนี่แน่มาดีไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวอะไรหรอกพวกเองอะไม่ได้เก่งอะผมต้องเล่น step วะ นี่แน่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 เจ็บหนักเจ็บหนักนี่นี่เรียบร้อยนี่มา34 candy แล้วนะครับ อย่างน้อยก็ขอแลกของสั้นหนึ่งเหอะเนี่ยหมวกเอลนี่ใช้250นะ เยอะนะไม่ทำไม่เล่นนะเยอะนะ แต่ผมคิดแผนที่ดีออกนะครับผมว่าจะลองแบบเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วก็ตีบอสไปเรื่อยๆนะเหมือนกับกิจกรรมอีเวนต์วาเลนไทน์ที่มันให้เราเก็บหัวใจอะแล้วผมก็ไปตีบอสเอานะแล้วมาแลกของประมาณนั้นชึบชึบโอเคตอนนี้น่าจะตีเราไม่เข้าแล้วนะลองดิ นี่โอ้โห ปาบ อัพเลยฮะจะได้แรงๆเพราะว่ายังไงเราก็เป็นโลเกียอยู่แล้วเพราะงั้นเลือดมันจำเป็นนะครับจริงๆมันก็จำเป็นแหละก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนครับแต่ในเมื่อมอนมันตีเราไม่เข้าอยู่แล้วเราจะอัพไปทำไมว่าเลือดอะ ใช่ปะตอนนี้ damage อยู่ที่100แล้วนะครับถือว่าแรงมาก ป้าบ โอเค ตรงนี้ต้องฟาร์มถึงเวล40นะอีกแค่ เวลเดียวอีกแล้วมันเอาอีกแล้วเกาะลิงเมื่อกี้อีกรอบนึงแล้วนะนี่แค่20 นาทีเนี่ยเราจะไปเวล40 50แล้วอ่ะวันนี้ดวงดีซะด้วยนะครับแต่รหัสหลักนี้ไม่เคยจะดวงดีแบบนี้นะอีก2ตัว เวล55ก็ตีบอสที่เกาะนี้ได้นะครับไม่รู้ว่ามันตายไปหรือยังนะ นี่นะนี่เนี่ย quest ต่อมานะครับตีกับพวกบรูเต้นะครับ มาแล้วอุ้ยบอสยังอยู่เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆสวัสดีครับพี่ไอ้พวกนี้ตีผมเข้าแน่เลยเดี๋ยวลองดิ หูแรงนะ ตีแรงชิบหายเลย แต่ว่าไม่เป็นไรครับประมาณเวล45 46 47 48 49นะครับประมาณนั้นแหละถ้าเยอะขนาดนี้ก็ไม่ต้องเล่นแล้ว เฮ้ยผมได้เสียงอะไรอุ้ยมีคนฟาร์มอยู่ที่นี่นะครับมีคนมา ต้องรีบหน่อยละต้องรีบหน่อยละเดี๋ยวโดนแย่ง นี่แน่ โอ้แล้วเลือดเหลือ20 บาท อุ้ย นี่แน่ ในเมื่อเราไม่สามารถโดนมันตีได้เราจะอัพเลือดทำไมสภาพ ขอโทษแล้วกันนะครับพอดีพี่เป็นโจรสลัดวะ เนี่ยโจรสลัดมันต้องล่าค่าหัวไหนดูดิ เฮ้ยนี่อมตะแล้วเป็นไงทีนี้ก็ต้องอัพเลือดแล้วนะฟาร์มอีกนิดหน่อยนะครับเราก็จะสามารถตีบอสได้นะฮะแล้วก็เกาะนี้ต้องฟาร์มถึงเลเวล60นะถึงจะออกจากเกาะแล้วก็ไปที่เกาะทะเลทรายนั่นเอง ว่าแต่ไอ้คนเมื่อกี้มันอยู่ไหนวะ อย่าบอกนะอุ้ยมัน เป็นเลยวะนั่นอ่ะมันตีกับบาร์กี้แล้วมันก็โดนบาร์กี้ตีตายคืออะไรวะพี่แกแม่งห้าวจัดอ่ะโค้ดก็เหลือแค่6 นาทีนะฮะ นี่เราต้องเปลี่ยนผลแล้วใช่ไหมเนี่ยก็คือแบบถ้าเกิดเราสุ่มผลได้ผลกากาแล้วก็ผมคงจะปิดคลิปหนีเลยนะครับนี่แน่ ตัวเดียว ตัวเดียวตาย อ้าวจะ50ก็ไม่50แล้วมันไปไหนแล้ววะอย่าบอกนะ ไม่อยู่อ่ะตอนแรกมันมีเรือตรงนี้ <laughs> เรือไม่อยู่แล้วมันออกเกมไปเลยไอ้พวกเด็กยุคนี้ใจร้อนจริงๆเลยก็คือเมื่อเวล50จริงๆตอนนี้เราก็สุ่มผลได้แล้วนะครับเพียงแต่ว่าผมยังไม่อยากสุ่มไง นี่นะนี่เนี่ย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  เฮ้ยตอนนี้ก็คือ skill ต่อไปครับใช้40แต่ว่าผลนี้ใช้ทั้งหมด110นั่นเอง ที่ผมสามารถไปรัดแบบพวก mastery ได้นะที่เกาะสุดท้ายอะแป๊บเดียวก็น่าจะครบแล้ว110แป๊บเดียวเนี่ยแป๊บเดียวจริงๆ แต่ไม่ไปนะครับขี้เกียจ <laughs> คนเราเนาะ โอเค เท่าไรเอ่ย53เอาแล้วผมตีมอนหน้าเกาะเอาดีกว่าวะขี้เกียจเดินไปหลังเกาะแล้วมันนานนิดเดียวนะครับตี pirate เอา quest เดียวน่าจะขึ้นหรือเปล่าวะต้องลองนะต้องลอง คือเราไม่รู้อะไรเราก็ต้องลองไงแต่บางทีเราก็ไม่ต้องไปลองมันก็ได้นะครับทุกอย่าง เรียบร้อย ไม่ครบด้วยนะไม่เป็นไร เรายังไหวเนี่ยถ้าเรายังไหว คนดูก็ไหวโอเคเวล56แล้วนะครับเราก็จะมารับ quest บ๊อบบี้ที่เป็นแบบปลาวานวะพูดไปไม่รู้เด็กหน่อยรู้จักมั้ยเนี่ยนี่เก๋าเหรออุ้ยตีแรงนะทำไปเล่นไป2ทีผมตายได้นะแต่ว่าต้องระวังหน่อยนะครับไอ้บอสตัวนี้ใช้ skill ได้ด้วยเพราะงั้นผมจะโยกหลบมันแบบดิจิตอล ปิ้วอุ้ยตกใจหมดเรียบร้อย easy อุ้ยตัวนี้ได้11ตัวนี้ก็หวานดิได้ตัวนี้ได้มาทั้งหมด78แล้วนะฮะแต่ว่าเราออกจากเกาะนี้ได้ละมุ่งหน้าตรงสู่ เกาะปลานึกจะว่าเราต้องสุ่มผลนะครับ สุ่มตรงนี้เสร็จแล้วก็ต้องไปสุ่มที่เกาะอีเวนต์อีกเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นระยะเวลา20กว่านาทีแล้วนะครับอีกเพียงแค่40นาทีเท่านั้น อีเวนต์ก็จะเกิดอีกรอบหนึ่ง ขอให้ไปทันเถอะขี้เกียจซะด้วยเราอุ้ยเกาะนี้มีคนทิ้งผลปีศาจ โลเกียซะด้วยเก็บเลย สวัสดีครับพี่เซียเลสผมจะไม่ผิดมันไม่ได้ใส่เสื้อนี้นี่หว่าหรือเปล่าวะ ช่างมันเถอะนะครับใช้ทั้งหมด 30,000 นะครับในการสุ่มผลนี้มันก็ราคาค่อนข้างที่จะแพงเลยนะครับแต่ไม่ดีเดี๋ยวนะมันมีเอฟเฟกต์เหรอหน้าผีนะครับผีหลอกวิญญาณหลอนเดี๋ยวเราเนี่ยต้องใส่โค้ดนะครับแล้วก็ฟาร์มต่อนะแต่ตอนนี้ต้องเปลี่ยนไปที่เกาะทะเลทรายก่อนว่าแต่มันทางไหนวะ400 เมตรทางนู้น มาถึงแล้วครับว่าแต่ทำไมเซิร์ฟนี้คนมันเหลือน้อยลงเรื่อยๆวะเนี่ยรับ quest เลย16 วินาทีจะหมดแล้วโค้ดแรกผมว่าผมทันไม่ทันนี่หว่า9 วิ9 วิไม่ทัน ทืบทืบทืบโอเคใส่เพิ่มเลยแล้วกัน ถามจริง <laughs> ถามจริงมันใช้ไม่ได้วะน่าจะหมดนะฮะน่าจะหมดอายุ อันนี้ใช้ได้20 นาที8 ตัวครับไอ้มอนพวกนี้เกิดไวนะเพราะงั้นน่าจะฟาร์มได้ง่ายนะครับไม่ได้ยาก แล้วเมื่อไหร่จะได้ skill ใหม่วะเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตค่ายมันหมดเลยแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เราต้องใช้แค่2 ตัวนะครับผมจะให้มันเกิดพร้อมกันนะก็เลยค่ายหมดเลยแล้วกัน นี่นะ เดี๋ยวนะ มีคนไม่ตายเรียบร้อยแถมตอนนี้ก็ได้มาทั้งหมด83มันก็ยังน้อยอยู่ดีนั่นแหละนะฮะแต่ละอันนี่คือใช้เยอะจัดๆเลยอะ ไม่รู้ว่าบอลโลก2โลก3นี่มัน drop เยอะหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องฟาร์มต่อไปนะครับเวล75ก็ไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งนู้นถ้าจะออกจากเกาะนี้ก็ต้องเวล90เลยนะครับเฮ้ยได้ skill แล้วว่ะไวกว่าที่คิดแฮะโอเคฮะมาเดี๋ยวลองใช้ skill ดูนะครับว่ามันจะแบบรุนแรงแค่ไหนนะจริงๆมันกระจอกมากเลยแหละผมพูดไปกันเลยลองดิ damage มันจะซ้ำไหนวะ <laughs> ก็กระจอก โอเค73นะครับอีกแค่2เลเวล quest นี้เสร็จก็เป็นจุดฟาร์มเลยนะครับประมาณนั้นอุ้ยเปลี่ยนเกาะได้แล้วไม่ใช่เกาะนี่หว่าเปลี่ยนจุดฟาร์มมาฟาร์มกับพวก Desert Officer นี่ครับเจ้าหน้าที่ทะเลทรายเฮ้ยตีเราไม่เข้าตรงนี้จัดการทั้งหมด6ตัวนะครับนิดเดียวนะครับนี่เนี่ยไปฟาร์มต่อครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะหิมะ เดี๋ยว <laughs> ชิบหายแล้วอะไรวะนั่นน่ะ อุ้ยแล้วตีไม่ได้ด้วยยอดมนุษย์ยอดชาย <laughs> เรียบร้อยมันจะออกเกมเหรอวะดูทรงน่าจะไม่ออกนะเลโก้น่าหล่อแล้วมันทำไมสูงอย่างวะอ๋อมันยืนอยู่บนอากาศไอโปกระจอกมาครับผมอีกแค่6เลเวลนะครับเราก็จะเปลี่ยนเกาะกันแล้วตรงนี้มันจะขึ้นประมาณ2เวลนะครับก็คือต้องวนอีกประมาณ3รอบ ประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดว่าดวงดีหน่อยก็จะขึ้นมา3เวลนะครับไอตัวนี้หลอดมันจะดันนะ เอาไม่ตาย แถม งาน เฮ้ยรอบนี้ขึ้นมาทั้งหมด3เวลนะครับก็คือมันดันหลอดอีกแค่3เลเวลเท่านั้นนะครับ ในตอนนี้ผมกำลังขี้เกียจนะครับแล้วก็วิ่งรอบ map นะเนื่องจากว่าผมจะรอให้เวลามันหมดนะครับผมขี้เกียจแล้วขี้เกียจฟาร์มแล้วเหลือแค่3นาทีกว่าๆนะครับไป จัดการให้เสร็จๆนะครับจะได้ออกไปจากเกาะนี้สักทีจริงๆควรจะได้ไปตั้งแต่แบบโค้ดเหลือ8นาทีเลยฮะแต่ว่าผมมัวแต่นั่งขี้เกียจอยู่นะครับตอนนี้ก็สามารถออกจากเกาะนี้ได้แล้วซื้อของก่อนสวัสดีครับเลลี่ของที่จำเป็นเลยนะครับก็คืออันนี้นะเป็นในเรื่องของฮาคิเกาะนะครับแล้วก็ air jump ส่วนอีกอันนึงก็จำเป็นเหมือนกันนะเพียงแต่ผมไม่มีตังค์นะผมก็เลยไม่ได้เอ่ยถึงมันเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เกาะอีเวนต์นะครับเอ้าไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่ฝั่ง <laughs> หลงเกาะแล้วก็ ID นี้ผมอาจจะแจกนะเอ้ยแจกเลยดีกว่านะครับเนื่องจากว่าผมไม่ได้เล่นมันต่ออยู่แล้วนะครับอีกแค่11นาทีเองเหรอแหมเราก็ฟาร์มไปไกลเหมือนกันนี่หว่าเอ้ยใครอ่ะสวัสดีครับนายโอเคเรามาดูของหน่อยสมาซื้ออะไรบ้างหมวกเอลฟ์นะครับใช้250อันนี้ใช้500ครับหมวกซานต้าแล้วก็เป็นเรือนะครับ 1,000 เดินรอบๆนะครับผมจะไม่ผิดว่ามันจะมีหลายตัวไม่ใช่เหรอวะนี่ไงตรงบ้านอะไรไม่รู้นะครับนายขายอะไรอะ Magic Elf เป็นการแลกของนะครับใช้50 candy แลก XP คูณ2 15 นาทีแล้วก็ refund stat นะครับใช้75รีเผานะครับใช้100น่าจะมีอีกนะผมจะไม่ผิดเนี่ยไอตัวเขียวๆนะครับอ๋อน่าจะไม่มีนะครับโลกแรกน่าจะไม่มีเนื่องจากว่าไอตัวนั้นมันเอาไว้แบบแลกเป็นในเรื่องของ fragment นะโอเครออีก10นาทีอุ้ยหนวดขาวเกิดแล้วเกิดตอนนี้เนี่ยนะไม่น่าจะไปทันนะครับแล้วเซิร์ฟนี้คือ 2.5 ด้วยโอเคผมยืนรอตรงนี้แล้วกันนะครับตอนนี้ก็มาถึง5วินาทีสุดท้ายแล้วนะครับมาดูว่าผมจะได้ผลอะไร วุ่นวายสุดๆเลยอ่ะ <laughs> ตรงนี้โคตรวุ่นวายเลยมาแล้วกล่องของขวัญ เอ้ยใจเย็นๆดิพวกนาย เย็นๆเย็นๆเฮ้ยเอาว่ะเลือกผมว่าสีเหลือง ปึ๊บมันจะของดีเอ้ย <laughs> ไหนดูดิแต่ละคนได้ผลอะไรโชว์ดิผลทรายผลทรายผลควันนะฮะแล้วก็ไอก็อดบิสาดนะฮะขี้โม้ไม่เชื่อมีใครได้ผลดีผลช็อป <laughs> มีคนได้สปริงผมได้ทรายนะฮะมีแต่คนได้แบบได้ผลแบบกากเต็มไปหมดเลยอ่ะไหนอ่ะไอบิสาดที่ว่านั่นอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้ได้ barrier ในบิสาดนะในโชว์ดิไอ้นี่มันขี้โม้มันได้ผลอันนี้มันบอกว่ามันขี้โม้เฮ้ยเก็บหมดขออนุญาตโดก็คือมันได้ผลน้ำแข็งนะครับไอ้คนเมื่อกี้เอ้ยนายเราขอเฮ้ย โอ้ย เอาครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ครับก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเนื่องจากว่าไม่มีอะไรทำแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่ candy นี่แหละนะครับผมไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรดีเพราะงั้นก็เก็บไว้นี่แหละสำหรับคนที่ได้ ID นี้ไปก็เอาไปเล่นกันต่อได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ผมสักคนละทีนะฮะแล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าได้ผ้าคลุมกันหรือยังเนาะเปิดไปกี่กล่องถึงจะได้ผ้าคลุมนะครับแต่ว่าสำหรับเบคอนตัวนี้คือกล่องเดียวเองนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม